สวัสดีครับวันนี้ผมวีรพงษ์พุ่มประการนะครับเดินทางมากับเจ้า Isuzu Mu X คันนี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 ลิตร DDI Blue Power นะครับซึ่งเป็นรถที่ประหยัดที่สุดคือในบรรดา PPV ตอนนี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่ประหยัดที่สุดในบรรดาทุกยี่ห้อที่มีอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นสเปคที่เรียกว่ารถครอบครัวจริงๆนะครับแล้วก็เป็นรถ7ที่นั่งนะครับแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องสมรรถนะเราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องศักยภาพในการขับขี่อะไรอย่างไรนะครับเพราะว่าเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าเจ้า Isuzu Mu X นี้นะครับเรียกว่ามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเลยทีเดียวนะครับที่จะพาให้เราเดินทางไปในที่ที่เราต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนวหรือว่าในที่ที่เราต้องการจะค้นหาของอร่อยในที่ที่เราต้องการค้นหาสถานที่ที่เราจะไปชีคไปชิลกันนะครับแล้วก็วันนี้เราเดินทางจากกรุงเทพนะครับเดินทางมาจนกระทั่งถึงแถวแถวบางแสนนะครับต้องเรียกว่าแถวบางแสนย่านนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าเลยจากหาดบางแสนขึ้นมาหน่อยเดียวเองนะครับก็เป็นร้านอาหารที่ชื่อว่าซีซอลส่วนซีซอลจะเป็นอย่างไรอะไรนะครับเจ้า Isuzu Mu X คันนี้พามาชิมกันนะครับต้องขอขอบคุณ Isuzu เป็นอย่างมากนะครับเดี๋ยวเราไปชิม อาหารในร้านซีซอลกันนะครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไปกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าร้านแห่งนี้นะครับเป็นอย่างไรเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นร้านที่มีบรรยากาศติดริมทะเลเลยแล้วก็เป็นสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยมากๆอาหารก็อร่อยด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่แรกเริ่มเข้ามานะครับก็เป็นจุดถ่ายรูปเลยสวยงามนะครับ แล้วก็ จะมี บริเวณเนี่ยนะครับที่เป็น สระน้ำ รอบๆเวทีดนตรีนะครับซึ่งพอเย็นย่ำค่ำลงก็จะมี ดนตรีให้ฟังกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะบรรยากาศดีจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นสถานที่ที่อยู่ริมทะเลอันนี้เรียกว่า on the beach เลยแล้วก็ตรงปลายสุดตรงนู้นนะครับจะเป็น bubble ด้วยซึ่งเป็น bubble ที่จัดเลี้ยงแบบแนวโรแมนติก นะครับ private จริงๆนะครับมีบาร์อยู่ ริมทะเล on the beach เหมือนกันแล้วก็นี่ครับสะพาน ที่ต้องบอกว่า เชื่อมโยงไปสำหรับใครที่อยากจะล่องเรือหรือว่าจะล่องเรือมาแล้วมาขึ้นที่ท่านี้เพื่อที่จะมารับประทานอาหารก็ได้เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับว่า Bubble on the beach เป็นอย่างไรนะครับ อยู่ริมทะเลนะครับแล้วก็ ปลายสุดทางนู้นก็จะเป็น ทางขึ้นลงท่าเรือ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูในบับเบิ้ลหน่อยนะครับ ปึ๊บ ว่าเป็นอย่างไร ปึ๊บ โอ้โห สุดยอดแต่ว่าต้องเป็นเวลากลางคืนนะ ถึงจะแบบโรแมนติกเพราะว่าจะมี ไฟ นะครับสร้างอีกบรรยากาศอีกอารมณ์หนึ่ง นะครับแต่ก็เข้าไปดูในเพจของเขาได้นะครับเพราะว่าเขาก็จะมี ให้เห็นอยู่แล้วถึงความโรแมนติกของบับเบิ้ลนี้นะครับ นอกจากท่าเรือนอกจากบับเบิ้ลริมทะเลแล้วนะครับก็นี่ครับ มี โต๊ะนั่งชิลๆสำหรับบรรยากาศริมทะเล นะครับ โอ้ใครจะเชื่อว่าใกล้ๆกรุงเทพแค่นี้เองนะครับก็มีบรรยากาศแบบนี้ ริมทะเล นะครับ แล้วลมแบบ เย็นสบายนะครับนี่ขนาดเป็นตอนกลางวันที่แบบแดดร้อนๆนะ ลมยังเย็นสบายขนาดนี้ถ้าเกิดแบบแดดร่มลมตกหน่อยนะแบบโหตอนเย็นๆสุดยอด เราเดินชมบรรยากาศกินบรรยากาศกัน เรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่จะแบบเป็น Open Air หรือ Indoor มีแอร์ก็ได้นะครับ นี่คือเส้นทางเดินจาก ตัวร้านอาหารนะครับ ซีซอลไปยัง Paradise Pier นะครับ จากตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า เรามองไปทางขวานะครับ นี่ อันนู้นก็จะเป็น ชายหาดบางแสนนะครับ เช่นเดียวกันถ้าเกิดเรามองไปทางด้านซ้ายนะครับ โหนี่ลมแรงมาก ปึ๊บ อันนั้นจะสังเกตดูว่า จะมีตึกรามบ้านช่อง แล้วก็ตึกสูงเยอะกว่าทางฝั่งบางแสนนั่นก็คือพัทยานะครับ จากท่าเรือตรงนี้ครับเดี๋ยวเดินกลับเข้าไป ทีเนี้ย ถึงไฮไลท์ ของงานนี้คือไปชิมอาหารกันว่า รสชาติจะเป็นเช่นไรนะครับ อันนี้เริ่มต้นจากต้มยำไข่ตุ๋นก่อนนะครับซึ่งอันนี้เป็นต้มยำแล้วก็มีไข่ตุ๋นด้วย แล้วนี่ก็เป็นน้ำ ต้มยำนะครับเป็นต้มยำไข่ตุ๋นทะเล โอ้ เป็นการรวมกันระหว่างอาหารทะเลไข่ตุ๋นแล้วก็ต้มยำแบบพื้นบ้านภาคกลางนะครับอันนี้แปลกเลยทีเดียว ส่วนนี้ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับซึ่งแน่นอนว่า เป็นอาหารเมนู ริมทะเลที่ส่วนใหญ่คนจะสั่งกันแต่ที่นี่ ตัว น้ำปลาที่ราดปลาของเขาเนี่ยจะค่อนข้างเด็ดนะครับน้ำจิ้ม มะม่วงยำนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ครับนี่คืออาหารจานเดียวนะครับถ้าอาหารจานเดียวเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าเป็นข้าวผัดสับปะรดนะครับเพราะว่า นอกจากหน้าตาสีสันที่น่ากินแล้วนะครับก็ยัง มี คุณประโยชน์ครบถ้วนจริงๆนะครับนี่ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นนี่นะครับเป็น signature ที่ต้องบอกว่า แปลกประหลาดมาก เพราะว่าเป็น หมูนะครับ ผสมกับ ปลาอินทรีเค็มนะครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงนะครับ อันนี้จะไม่เห็นมีที่ร้านไหนนะครับ เดี๋ยวต้อง ลองชิมดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ Isuzu Mu X เป็นอย่างมากนะครับ ที่พามาชิมอาหารที่ร้าน Sea Salt แห่งนี้นะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ100 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับ ต้อง Isuzu Mu X คันนี้นะครับ จะเดินทางคนเดียว เดินทางไปเป็นหมู่คณะได้ถึง 7 คนนะครับ อันนี้คุ้มมากๆจริง ๆนะครับ ก็ ลาไปก่อนละครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนอะไรยังไงกับ Isuzu นะครับ เดินทางไปด้วยกันครับ บ๊ายบาย